สวัสดีครับ วันนี้ผมมี ชุดนะครับเป็นพระเครื่องนะครับเป็นพระชุดเนาะนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับอีกหนึ่งรุ่นมา ได้มาแนะนำได้มาแบ่งปันนะครับได้มาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ ก็เป็น พระชุดนะครับมีทั้งหมดชุดนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่3พิมพ์นะครับองค์แรกนะครับองค์แรกก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับแล้วก็องค์กลางนะครับองค์ที่2ก็จะเป็นพิมพ์ปิดตานะครับ ส่วน องค์ที่3นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนเนาะนะครับรูปเหมือนหน้าตรงนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับปี 2534 นะครับปี 2534 ออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับก็มีชนวนมวลสารนะครับเก่ามวลสารเก่ามวลสาร พระแตกหักนะครับแล้วก็ มวลสารที่ท่านนะครับ ปลุกเสกไว้เนาะมา ผสมนะครับอยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับก็ ชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่3พิมพ์นะครับก็ เดี๋ยวแกะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็ผมได้มาอยู่3ชุดนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมได้มาอยู่3ชุดนะครับมีอยู่3ชุดเท่านั้น อันนี้อย่างองค์แรกนะครับองค์แรกองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ สมเด็จแหวกม่านเป็นเนื้อนะครับผงพุทธคุณเกสรเหมือนกันเลยนะครับทั้ง3พิมพ์เลยนะครับรุ่นนี้มีแค่เนื้อเกสรนะพี่นะครับเป็นมีแค่เนื้อเกสรเลยนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นยันเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นยันนะประมาณนี้เลยเป็นยันเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ แหวกม่านนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ คมๆนะครับนี่ซุ้มคมๆขึ้นมา ปี 2534นะครับ2534พระนะครับชุดนี้ยังอยู่ที่หลักร้อยเนาะยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ สามารถเก็บนะครับ ไว้บูชานะครับไว้บูชาได้ นี่หลังยันนะคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าวัดประดู่ฉิมพี นะครับส่วนรุ่นนี้นะพี่นะเป็น แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกพิมพ์เลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับทั้ง3พิมพ์เลยเป็นยันนะแล้วก็ตามด้วยวัดนะครับวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับ นี่ สวยมากนะครับชุดนี้ก็อยู่ในปี34เนาะ2534นะครับองค์ต่อมานะครับก็จะเป็นพิมพ์ปิดตานะครับ ปิดตามหาลาภปิดตาปลดหนี้นะครับได้หมดนะพี่นะ เป็นพิมพ์องค์ขนาดเท่าปลดหนี้นะครับปลดหนี้ทั่วไปเลย นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันนะนะครับเดิมๆพี่พระนอนกล่องเดิมๆเลยนะครับสวยๆ เดิมๆนะครับ นี่ที่ตามที่บอกพี่หลังนะครับเป็นยันนะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมคราบแป้งนะครับเก่าๆเดิมๆยังมีอยู่เลยนะครับนี่ วัดประดู่ฉิมพีคลิปปิ้นเนื้อปิ้นบางๆนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นปิดตาเนาะ ปิดตาขนาดก็เล็กกว่าจัมโบ้นะครับเท่าองค์ปลดหนี้ทั่วไปเลยนะครับ นี่ นะครับบนพื้นองค์พระนะครับบ่งบอกถึงความคมเนาะขององค์พระนะครับเป็นเส้นเป็นเส้น คราบนะครับผงเก่ายัง เดิมๆนะครับพระไม่ผ่านการใช้งานเนาะ สวยๆเดิมๆนะครับนี่ องค์ถัดมานะครับสำหรับชุดนี้ที่ได้มาแบ่งปันให้พี่ๆได้ รับชมนะครับแล้วก็เช่าหาบูชากันนะครับก็จะมีรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนนี้ก็จะฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะพี่ๆนะครับทุกกล่องเลยนะครับ ทุกชุดเลยนะครับเพราะว่าน้องได้มาอยู่3ชุดเนาะ องค์นี้ก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โตนะครับ นี่ ตามนั้นนะครับหลังนะครับเป็นยันนะเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็ตามด้วยวัดเนาะประดู่ฉิมพีนะครับ นี่ด้านล่างจะบรรจุเป็น ตะกรุดนะครับตะกรุดเงินคู่เนาะ2ดอกนะครับนี่ ชุดแบบนี้นะครับนานๆได้เข้ามาทีเนาะ นี่ นะครับ สวยนะครับ คมมากเป็นเนื้อเกสรนะครับทั้งหมดเลย นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะเนาะมหาเศรษฐีนะครับ ฝังเป็นบรรจุนะครับตะกรุดเงินคู่เนาะ2ดอกนะครับนี่ เก่าๆนะครับ นี่เลยชุดนี้พี่ นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่3ชุดนะครับได้มา3ชุดนี่ แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับนี่3ชุด นะครับส่วนรายละเอียดนะครับของพระรุ่นนี้หน้ากล่องมีเขียนทั้งหมดเลยพี่นะครับรุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ปี 2534 นะครับออกวัดประดู่ฉิมพีเนาะ นะครับอันนี้สวยพี่สวยทุกชุดนะครับสวยทุกชุดนะครับคัดมาให้แล้วเนาะ นี่ นี่ประมาณนี้ นะครับ นี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจเช่าหาบูชานะครับสำหรับรุ่นนี้ชุดทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับจะสร้างในปี 2534 นะครับออกวัดประดู่ฉิมพลีนะครับน้องเปิดให้พี่ๆได้ เช่าหาบูชากันนะครับอยู่ในแค่หลักร้อยเท่านั้นพี่นะครับไม่ข้ามไม่ถึงพันแน่นอนนะครับ น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหากันอยู่ที่เอาชุดละนะครับเบาๆเลยพี่ๆ850เท่านั้นครับ รูปเหมือนนะครับทางด้านขวามือจะฝังตะกรุดเงินนะครับ2ดอกเนาะ นะครับได้ทั้งหมดนี้เลยได้ชุดนี้เลยพี่3พิมพ์นี้เลยนะครับเอา850พร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจรุ่นไหนหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง Line ID เนาะพี่เนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ